It seems so hard to forget ไม่ลืมยังไงเลย your face และรักของเรา in my bed. I don't wanna leave me ได้ยินแล้วใจไม่เคย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Club Hi Friend นะครับ เปิดสัปดาห์ใหม่แบบนี้เปิดคลับใกล้ชิดกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แปดโมงเช้าแล้วก็หนึ่งทุ่ม ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยสิบโมงเช้าแล้วก็สามทุ่มนะครับ ทางฟรีทีวีของวัยรุ่น youchannel เพื่อนคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เรายังค้างกันอยู่ที่ ยู เอส เจ หรือว่า Universal Studio Japan นั่นเองนะครับ เรื่องราวต่างๆ นานาความสนุกสนานเนี่ยมากมายเหลือเกินนะครับ ส่วนไฮไลท์ของวันนี้ โอ้โห ต้องบอกว่า Universal Studio Japan นะครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะพาคุณไปชมขบวนพาเหรดใน Universal Studio ครับ ลองดูว่าวันนี้ในความสนุกสนานทั้ง BlackJack เอ่ยทั้งเอี่ยวแล้วก็ผู้โชคดีนะครับ ที่ไปกันที่ญี่ปุ่นกับ X-Ray in Japan with BlackJack ใน YOUWonderTrip ครั้งที่ สาม ครั้งนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวกลับมาชมกันนะครับไปชม เอ็ม วี ครับ อย่าลืมกดดอกจัน สาม สาม เก้า โหลดความสุขทุกจังหวะชีวิตนะครับ RS นะครับ หรือว่าคามิกาเซ่โหลดได้หมดเลยเพลงเต็มๆ เพลงรอสายแล้วก็ เอ็ม วี ครับ กดดอกจัน สาม สาม เก้า เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
คืนนี้มันหนาวตั้งแต่วันที่เธอไปหลับตาทุกครั้งยังตื่นที่หัวใจ เพราะยังคิดถึงภาพเธอต้องทนปวด
ใส่ชุดอย่างเงี้ย
Hey D J, shall we do this again once more? I know it's been a while. It's been good times or bad times. I don't really care how to do it right there. This is what we do. You ready? Let's go. It seems so hard to forget ลืมยังไงเลย your face และรักของเรา in my bed. Space Fantasy ครับ
ผมจะ Space Mountain ตลอด <laughs> Space Fantasy เนาะก็เขาเรียกว่ามันเป็นเครื่องเล่นยังไงอธิบายนิดนึงพี่
เป็นอะไรที่แบบว่าดู soft ลงมากว่าเมื่อกี้ เพราะว่าแบบว่ามันเป็น <laughs> มันเป็นที่นั่งแบบสี่ที่นั่งแบบว่าหันออกคนละด้าน
อ่าฮะ เออ
และไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆตามทาง
คือมันไปตามทางด้วยแล้วตัวมันเองก็หมุนเองด้วย
ใช่ครับผมก็แบบเหมือนแบบเหมือนเราเป็นเป็นดาวดวงหนึ่งที่มันหมุนไปตามอวกาศเลย
โอ้โหเสียวสยิวกิ้ว เออนะเมื่อกี้เจอเฮเซิร์ดด้วย
<laughs> อะไรประมาณ จริงเหรอ
ไออีทีไงที่นั่ง
อ๋อ
ที่นั่งเออ เจอเฮเซิร์ดโอ้
มองไม่ทัน
เออ
<laughs> มองไม่ทัน
นะครับสนุกดีฮะ
ครับ
ซึ่งก็ตอนนี้พอเราออกมาปุ๊บก็ฝนเริ่มปรอยๆพอดีนะฮะก็ต้องมีร่มกันบ้างซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ทัวร์ของเรานะฮะแจกร่มคนละอันนะฮะซึ่งตอนนี้ก็เย็นฮะปกติเย็นอยู่แล้วฝนตกมาเย็นกว่าเดิมอีกขนลุกชูชัน
ครับผม ไม่เป็นไร
แต่ว่าต่อไปเราไปไหนครับพี่
สไปเดอร์แมน
ไปสไปเดอร์แมนฮะเป็นเครื่องเล่นยังไงฮะ
เครื่องเล่นแบบว่าเราคราวนี้เราก็จะนั่งนั่งเครื่องเล่นแบบว่าเหมือนเราเป็นรถคันหนึ่งแล้วก็ตะลุยเข้าไปในสไปเดอร์แมนไปนิวยอร์ก
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วไปนิวยอร์กกันในวันนี้ แล้วก็จะมีสไปเดอร์แมนมาคอยช่วยเราตามแบบว่ามีผู้มีผู้ร้ายมาลุยกับเรา
เออ
แล้วก็มีสไปเดอร์แมนมาอะไรแบบนี้สนุกดีครับอันนี้สนุก
อ่านะครับอาจจะเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกันฮะลุย
ว่าฉันนั้นควรต้องรักใคร แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลาอย่าเลยอย่ามาย้ำย้ำย้ำซ้ำเติมว่าเราต้องเลิกกัน แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลาก็ใจของฉันมันยังคร คงเอาไรไม่ไหว
เอาละครับเมื่อกี้เราก็เล่นเครื่องเล่นมาแล้วพี่เนาะ
ครับเจ๋งมาก
กับสไปเดอร์แมน
ไปด้วยหมู
โอ้ยอ๋อสไปเดอร์บูมไอ้บูมอย่าพูดถึงมัน <laughs> นะฮะสไปเดอร์แมนนี่ก็คือเมื่อกี้เหมือนกับแบบตามรอยสไปเดอร์แมนสู้กับเหล่าร้ายเนาะออกตโปออกโตปุสมนุษย์น้ำอะไรเงี้ย
ใช่ครับ อ่าฮะ
นะครับเต็มไปหมดเลย ซึ่งพอออกมาปุ๊บเจอลานของฝาก
ดักรอเราเลย
นะฮะเราก็เลยต้องซื้อสักชิ้นหนึ่งให้กับทางช่องของเรา
ครับ
youchannel นะฮะ
ครับผม
ลองเดินดูไหมฮะ
ได้ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่อันนี้ผมถูกใจเอง
อ๋อนี่ถูกใจเองอ่าอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ
ถูกใจเอง
บ็อกเซอร์ไหมบ็อกเซอร์ไหมบ็อกเซอร์ไหมบ็อกเซอร์
เฮ้ย น่ารักนะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเอาไปทำไงล่ะ
ถ้าผู้หญิงเอาไปก็ก็
ก็แล้วแต่ละกัน
ก็ก็ช่างน้องเถอะ เออ
เออเนอะ
ถ้าผู้ชายได้ล่ะจบกัน หมวกนี่ดีไหม
เออนี่เข้าท่านี่เข้าท่า
เออผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ นะฮะราคา
แล้วถ้าเกิดกึ่งกลางล่ะ
กึ่งกลางกึ่งกลางก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นโอเคเลยนะลองใส่
ได้เฮ้ย
นะฮะอันนี้
ดูเป็นสไปเดอร์แมนขึ้นมาทันที
อันนี้หัวพี่ใหญ่ไปหน่อยแต่ว่าน้องๆน่าจะใส่ได้เพราะฉะนั้นเอาอันนี้แล้วกันนะพี่น้อง
นี่แล้วกันครับ
โอเคฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือของฝากชิ้นต่อไปนั่นเอง
It seems so hard to forget ให้ลืมยังไงเลย your face และรักของเรา in my bed
เอาออกมาจากสไปเดอร์แมนเรียบร้อยรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะลูก
โอ้ยรู้สึกแบบตื่นเต้นนะคะข้างในแบบอุ้ยอลังการอ่ะน่ากลัวด้วยนะแบบเวลาแบบเออเขาต่อสู้กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตกใจไปด้วยอ่ะ
เออ สามดีเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ตอนเขาปาหินมาหลงมา
รอบสิตอนน้ำมาโดนเต็มเต็มอ่ะ
มีน้ำด้วยนะพี่น้องเออเจ๋งมากๆเลยนะครับหนูนะคะ
สนุกมากค่ะ รู้สึกแบบเหมือนอยู่ในนั้นด้วยอ่ะเออสนุกสุดยอดจริงๆ
อ่า เออนะครับ
ดีครับเหมือนตกตึกห้าชั้นจริงๆครับ
เอาละครับ
มันดีครับ
เออ แกง่ายไปไหม
ต่อต่ออีกนิดนึงยาวอีกนิดนึง
เอามันดีครับแล้วก็
สนุกครับ
เออ
มันต้องอย่างนี้
พี่แจ็คแล้วครับพี่แจ็ค
คุณแจ็คคุณแจ็คเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งแต่พอมาเล่นอีกทีก็รู้สึกว่ามันก็ยังตื่นเต้นอยู่คือเล่นกี่ทีกี่ทีมันก็ตื่นเต้น
เออ นะครับสนุกเหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือเราก็เริ่มเหนื่อยกันแล้วเล่นมาสามอย่างกันเนาะ
ครับ ครับ
ก็ต้องเติมพลังกันหน่อยกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะฮะเดินด้วยท้องทำไง
เดินยังไงอ่ะ
เฮ้ยอย่าเลยเล่นใหญ่ไป เล่นใหญ่เกินนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกินไหนกันครับพี่
ไปไหนครับเอาไก่ทอดครับ
ไก่ทอดเอ้าไก่ทอดเอ้าอยากรู้ไก่ทอดเป็นยังไงต้องไป
เฮ้ย
พร้อมกัน ไปพร้อมกัน
คืนนี้มันหนาวตั้งแต่วันที่เธอไปหลับตาทุกครั้งยังตื่นที่หัวใจ เพราะยังคิดถึงภาพเธอ ต้องทนปวดร้าวแค่อยากให้เช้าสักทีได้โปรดขอเพียงเท่านี้ให้ผ่านค่ำคืนที่เกินจะทนไหว สิ่งดีๆที่เราเคยร่วมผ่าน ก็ยังคงอยู่บนโลก
เป็นไงบ้างพี่เอ็มยังครับ
อิ่มแล้วครับเริ่มง่วงกันด้วยครับ
ถูก
อย่าพูดความจริง
ยังมา บอกนับสามสองหนึ่งให้ถ่ายตายังเปลืออยู่เลย นะฮะอ่ะก็อิ่มแล้วกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะต่อไปเราก็จะไปตะลุยกันต่อนะฮะซึ่งเครื่องเล่นต่อไปมีชื่อว่า
เสียมครับ
จอ เสียงเสียงต้องแก้เป็นจอบก่อนนะแล้วค่อยจอนะเอามาเอาใหม่ขึ้นชื่อเล่นจอมีชื่อว่า
จอสครับ
เออนะฮะเป็นเรื่องของฉลามนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะน่ากลัวขนาดไหนไป เลย
แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลาอย่าเลยอย่ามาย้ำย้ำย้ำซ้ำตามว่าเราต้องเลิกกัน แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลา ก็ใจของฉันนั้นยังควบคุมอะไรไม่ไหว
小さな声が聞こえました。牛のような声にも聞こえました。すると、砂の中から無数のミミズが現れ、
อะไรกับหัวใจอ่อนล้า ไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลา อย่าเลยอย่า
จบไปอีกหนึ่งอย่างนะฮะกับเครื่องเล่นโจลส์นั่นเองนะฮะ
ครับผม
ก็อย่างที่เห็นไปก็คือจะมีเขาเรียกว่าเรื่องราวของปลาฉลาม
คืออารมณ์ประมาณว่าเขาจำลองเหมือนเหมือนเป็นเมืองชายทะเล
เออ
แล้วแบบว่าขึ้นเรือไปแล้วก็เป็นบริษัททัวร์เดินนำพาทัวร์แบบว่าไปดูตรงจุดโน้นจุดนี้
อ่า อ่าฮะอ่า
แล้วสักพักหนึ่งก็มีไอ้เข้โผล่มา
เฮ้ยฉลาม
ฉลาม
อ่ะไอฉลามโผล่มาเสร็จปุ๊บ
ครับ
คนที่เป็นไกด์ของเราก็ต้องแบบว่าเหมือน acting อะเนาะ
acting show ประมาณว่าเฮ้ยแบบตกใจจริงๆว่าทุกอย่างแบบว่าเกิดขึ้นจริงๆใหญ่มาก
และพระเจ้า acting ใหญ่มาก ประทับใจที่สุดนะฮะ
ผมเชื่อว่าเขาต้องเรียนละครเวทีมาก่อนอันนี้แน่
เออนะฮะประทับใจมากแล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์นะไฟลุกโชนแบบโอ้โหน้ำกระเซ็นกระสายตากล้องเปียก <laughs> เปียกกันเป็นแถวนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องเล่นที่สนุก
ๆครับ สนุกครับผม
นะฮะสบายๆแต่ก็ตื่นเต้นเร้าใจเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะฮะรู้สึกยังไงบ้างครับพี่น้อง
สุดยอด
สุดยอดอะเราอะ
สนุกครับ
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 เออ เล่นแบบง่ายๆอ่ะสองฝั่งนี้
เจ๊เจ๋งมากค่ะ
สนุกค่ะ
เจ๊เจ๋งมากเออเจ๊น่าจะเปลี่ยนคือ
เจ๋งมาก
น่าจะเปลี่ยนนะคือเล่นจากจอเป็นแบบเจ๊อะไรเงี้ยยกให้เจ๊เลยจริงๆเจ๊เจ๊ภาคเก่งมากนะครับหนูล่ะคะ
สุดยอดค่ะ
นะนะฮะส่วนพี่ BlackJack เราก็มันแน่ๆอยู่แล้ว
แน่นอนครับเจ๋งมากแล้วแบบว่าแบบประทับใจตรงที่ว่าแบบคืออย่างที่บอกเขาแสดงเก่งอ่ะแล้วแบบทำให้เราคนดูเราแบบแทนที่เราจะไปสนใจจอเราไปสนใจเจ๊
คือไอ้ฉลามชิดซ้ายเลย
ช่างมันช่างมันไม่เป็นไรรอดูไอ้เจ๊คนเดียวเลย
เมื่อ เจ๊แย่งซีนหมดเลยจริงๆนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะก็ถึงเวลาแล้วที่จะปล่อยให้น้องๆไปเที่ยวตามอัธยาศัยนะฮะก็เดี๋ยวกล้องก็คงตามผมมาแล้วเนาะไปดูมุมนู้นมุมนี้อีกนิดหน่อยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันประมาณตอนนี้สองโมงอีกสองชั่วโมงเนาะ
ครับ
เดินเล่นตามสบายเลยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนบ่ายสี่โมงเย็นโอเคนะครับ
โอเคครับ
โอเคสไลด์โต
แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลาอย่าเลยอย่ามาย้ำย้ำย้ำซ้ำตามว่าเราต้องเลิกกัน แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลาก็ใจของฉันมันยังควบคุมอะไรไม่ไหว
เรียบร้อยไปแล้วนะฮะสำหรับหนึ่งวันที่ Universal Studio นั่นเองนะฮะเป็นยังไงบ้างครับ BlackJack ฮะ
ก็เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจนะมันเหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในอีกโลกหนึ่งโลกการ์ตูนโลกของแบบว่าแบบสวนสนุกอะไรเงี้ยครับ
อ่านะฮะแล้วสำหรับพี่แล้วพี่ชอบเครื่องเล่นอันไหนมากที่สุดฮะในวันนี้
ผมชอบอันแรกที่เล่น
อันแรกคือ
อันแรกคือที่มันเป็นรถไฟอ่ะ
ไอ้เจ้าไอ้เออ
เอ่อฮอลลีวูด
Hollywood Dream
ฮอลลีวูดดรีม
เออนะฮะขาหัวนั้นชอบอันนั้นทำไมฮะ
ชอบมันแบบว่าสะใจดีครับแบบว่า
มันเสียวดี
มันเสียวดี
แล้วเราล่ะครับ
ผมชอบสไปเดอร์แมนครับ
สไปเดอร์แมนเพราะอะไรครับ
มันดูเหมือนมันมีชีวิตอะครับมันสามมิติแล้วก็มันสี่มิติเลยอะมีน้ำมีไฟมันดีครับ
เออใช่ไหมชอบตรงนั้นเนาะนะครับเอามาฝั่งสาวๆบ้างวันนี้หนูชอบเครื่องเล่นอะไรที่สุดคะ
ครับผม
ชอบสไปเดอร์แมนนะคะ
เพราะอะไรคะ
อืมไม่รู้อ่ะมันตื่นเต้นดีแล้วแบบอุ๊ยดีใจที่สไปเดอร์แมนมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบนะ
นะครับอ่ะส่งไมค์ไปหน่อยส่งไมค์ส่งไมค์
ครับ
ก็ออนก็ชอบ Jurassic Park ค่ะ ก็สนุกดีไปท่องแดนไดโนเสาร์เนอะแล้วก็ โดนน้ำด้วยเปียก
ส่วนตัวผมฮะชอบทุกอย่างฮะเพราะว่าสนุกครับ
อะไร
<laughs> คิดไม่ออก
รู้รู้อะไร
ไอ้ยยยยนะ
อย่า
นะครับแต่วันนี้นะฮะหลังจากที่เราจะ กลับจากที่นี่นะฮะไปที่พักหลังจากนั้นเรายังไม่หมดวันไม่เท่านี้ฮะเราจะไปช้อปปิ้งกันต่อนะฮะที่หลังโรงแรมของเรานั่นเองกับชินไซบาชินั่นเองนะฮะเป็นเขาเรียกว่าตลาดทางยา
ครับ ผม พอแล้วครับพอแล้วครับรู้แล้วครับว่า
ว ยาวจริงๆนะฮะเดี๋ยวพาไปช้อปปิ้งกันนะแต่ว่ารอสักครู่นึงนะเดี๋ยวเจอกันใหม่
ยาวจริง
คือ Been good times or bad times.
ถ้าพูดถึงนะครับโลกภาพยนตร์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับหนึ่งในนี้จะพลาดไม่ได้เลยนั่นคือเจ้าก็อดซิลล่านั่นเองนะครับจนวันนี้ครับตั้งแต่มีก็อดซิลล่ามานะครับก็อดซิลล่าเนี่ยโลดแล่นบนแผ่นฟิล์มนะครับยาวนานถึง ห้าสิบ ปีด้วยกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ X-Ray in Japan นะครับเราจะพูดถึงเจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้แหละครับ ก็อดซิลล่าได้รับฉายาว่า King of the Monster โดยเจ้าก็อดซิลล่านั้นเกิดจากไอเดียของโทโมยุกิ ทานากะ โปรดิวเซอร์บริษัทผลิตภาพยนตร์ชื่อดังของญี่ปุ่น ที่คิดจะสร้างหนังเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดขนาดมหึมา ที่เกิดมาจากการกลายพันธุ์ หลังจากที่ได้รับสารกัมมันตภาพรังสี และออกอาละวาดสร้างความหายนะให้แก่ญี่ปุ่น เจ้าก็อดซิลล่าได้ออกอาละวาดครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ กลายเป็นของแปลกใหม่สำหรับชาวญี่ปุ่น และได้รับการต้อนรับอย่างดี จนมีการสร้างภาคต่อออกมามากมาย การที่ทานากะสร้างบทบาทให้เจ้าก็อดซิลล่าเกิดมาจากผลของกัมมันตภาพรังสีนั้น ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบของนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนญี่ปุ่นประสบมากับตนเองเมื่อครั้งสงครามโลก ก็ได้ส่งผลให้ทั้งชาวญี่ปุ่นและผู้คนทั่วโลกต่างพร้อมใจกันต่อต้านนิวเคลียร์เจ้าก็อดซิลล่าก็เหมือนได้ทำหน้าที่เป็นตัวการประสานใจของคนทั้งโลกอีกด้วยในการต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์ครับ จากความผูกพันอันยาวนานระหว่างชาวญี่ปุ่นกับเจ้าก็อดซิลล่ากว่า ห้าสิบ ปีก็อดซิลล่าก็เปรียบเสมือนกับพี่น้องของพวกเขา และไม่ว่าหนังเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้จะมีการสร้างขึ้นมาใหม่อีกหรือไม่ ก็ไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกของความผูกพันของผู้คนที่ชื่นชอบมัน ถึงมันจะตายเจ้า King of the Monster ตัวนี้ก็ยังจะอยู่ในใจแฟนๆของมันตลอดไป ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Universal Studio Japan นั่นเองนะครับ เรื่องราวต่างๆ ความสนุกสนานเนี่ยมากมาย แต่ว่ากับ X-Ray in Japan with BlackJack นะครับ กับ YOUWonderTrip ครั้งที่ สาม ครั้งนี้ยังไม่หมด พรุ่งนี้ครับเราจะไปกันที่ Osaka เมืองชินไซบาชินั่นเองนะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ที่เขาเนี่ยโอ้โหคนเนี่ยต้องไปช้อปปิ้งไม่ว่าจะไปไหนนะครับ เป็นสถานที่ช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดเลย เพราะฉะนั้นติดตามให้ดีว่าการช้อปปิ้งของ BlackJack นะครับ วี เจ เอี่ยวผู้โชคดี จะมีของฝากอะไรมาฝากเราบ้าง ติดตามให้ดีแล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ ดอกจันสามสามเก้าโหลดความสุขทุกจังหวะชีวิตนะครับ พรุ่งนี้กลับมาเจอ Club Hi Friend ได้ใหม่เวลาเดิมจันทร์ถึงศุกร์แปดโมงเช้าแล้วก็หนึ่งทุ่มส่วนเสาร์อาทิตย์สิบโมงเช้าแล้วก็สามทุ่มเป็นต้นไป วันนี้ไปก่อนครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
คืนนี้มันหนาวตั้งแต่วันที่เธอไปหลับตาทุกครั้งยังตื่นที่หัวใจ เพราะยังคิดถึงภาพเธอต้องทนปวดร้าวแค่อยากให้เช้าสักทีได้โปรดขอเพียงเท่านี้ให้ผ่านค่ำคืนที่เกินจะทนไหว